บริษัทโกโซเชียลจำกัดภายใต้การบริหารงานของนายสิทธิรุจน์ เสถียรจารุพงศา ประธานกรรมการบริหาร แถลงข่าวเปิดตัว โกโซเชียล โซเชียลมีเดียสัญชาติไทยเจ้าแรก โดยมีนายสิทธิรุจน์ เสถียรจารุพงศา เป็นประธานเปิดงาน และเสวนาพิเศษร่วมกับแขกพิเศษ 5 ท่าน พร้อมสัมภาษณ์พิเศษจากนายวิชัย ทองแตง บริษัทโกโซเชียลเปิดให้บริการแพลตฟอร์มออนไลน์ทางด้านความบันเทิงและอีคอมเมิร์ซอย่างเต็มรูปแบบ ทั้งแชท ช็อป ชม เชียร์ ด้วยความคมชัดและความเร็วสูงสุดของประเทศไทย นอกจากนี้ทางโกโซเชียลยังมีโครงการต่างๆ ที่ร่วมมือกับพันธมิตร อาทิ บริษัทฟินฟิล์มจำกัดในโครงการกอดประเทศไทย โครงการ Go Social Live Go Concert โดยมีคอนเสิร์ตน้องสไปร์ประเดิมเป็นคอนเสิร์ตแรก โครงการ Idol Hero ที่จะเข้ามาเสริมทัพความบันเทิง จะเริ่มในเดือนธันวาคม 2564 ซึ่งคาดว่าจะช่วยทำให้มียอดผู้ใช้แอปอยู่ที่ประมาณ 200,000 คน
ที่มาของ โกโซเชียล นะครับคือจริงๆอย่างนี้นะครับว่าแพลตฟอร์มนี้นะครับเราได้พัฒนามาจากตรงนี้มาประมาณร่วม 3 ปีนะครับโดยงบลงทุนที่เราลงทุนมาเนี่ยนะครับประมาณ 70-80 ล้านนะครับฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราตั้งใจนะครับสิ่งที่เราตั้งใจแล้วก็มุ่งหวังก็คือเรื่องของ โซเชียลมีเดียซึ่งเราอยากเห็นโซเชียลมีเดียเป็นของคนไทย 100% นะครับต้อง คอนเซ็ปต์คือต้องพัฒนาด้วยคนไทยนะครับแล้วก็เด็กไทยเป็นคนพัฒนานะครับตรงนี้นะครับเราจึง ทุ่มทุนแล้วก็มุ่งหวังที่จะทำให้สำเร็จนะครับแชทช็อปชมเชียร์ก็คือเรามีทุกรูปแบบนะครับที่ อยู่ในแพลตฟอร์มเดียวนะครับแชทก็คือเป็นการสามารถที่จะ สื่อสารหรือคุยกันได้ทั่วโลกนะครับแล้วก็สามารถที่จะ โทรหากันได้โดยที่ไม่ต้องเสียเงินนะครับ ตัวช็อปก็เป็นรูปแบบของการช้อปปิ้งออนไลน์นะครับแต่ในการช้อปปิ้งออนไลน์ของเราเนี่ยจะแตกต่างจากการช้อปปิ้งแบบทั่วไปนะครับซึ่งเราตรงนี้เราเป็นแพลตฟอร์มที่เราพัฒนามาเป็นรูปแบบของอีคอมเมิร์ซที่ใช้คำว่าเป็น Entertainment E-commerce คอนเซปต์ก็คือ ซื้อไปชมไปชมไปซื้อไปนะครับตรงนี้นะครับคือใช้คำว่า Entertainment E-commerce ซึ่งจะแตกต่างจากช้อปปิ้งทั่วไปที่เป็นช้อปปิ้งออนไลน์เป็น อีคอมเมิร์ซทั่วไปนะครับเราจะแตกต่างอย่างสิ้นเชิงตรงนี้ครับในไตรมาสแรกนี้นะครับเราคาดหวังไว้ว่าอย่างน้อยนะครับต้องทะลุ1ล้านคนอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ตอนนี้เราใช้งบลงไปประมาณ 70-80 ล้านแล้วครับตรงนี้นะครับในเรื่องของ การสร้างคอนเทนต์เนี่ยต้องบอกว่านะครับคอนเซ็ปต์ของเราคือเราสร้างคอนเทนต์ที่ใหม่ๆซึ่งคอนเทนต์ที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนนะครับ ในรูปแบบของการแชทช็อปชมเชียร์เนี่ยก็คือในเรื่องของการชมนะครับต่อไปการชมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการชมแบบไลฟ์คอนเสิร์ตหรือการชมแบบภาพยนตร์นะครับจะตอนนี้เรา กำลังก้าวข้ามไปพัฒนาในเรื่องของเมตาเวิร์สแล้วนะครับก็จะเป็นการชม ไลฟ์คอนเสิร์ตหรือว่าเป็นการชมภาพยนตร์แบบโลกเสมือนจริงละนะครับ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะเปิดตัวอยู่ไม่กี่วันนี้แล้วนะครับ ตรงนี้เราพัฒนาเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วครับ พอเสร็จปุ๊บแล้วตรงนี้นะครับเราก็ไปมีตรงที่ว่าเชียร์นะครับเชียร์ตรงนี้ก็คือแพลตฟอร์มเราเนี่ยต้องบอกว่าเราตอบโจทย์ตอบสนองในเรื่องของกีฬานะครับ โดยเฉพาะกีฬาไทยๆเนี่ยนะครับมันต้องดูแบบเรียลไทม์นะครับมันถึงจะสนุก ซึ่งณเวลานี้นะครับทางแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของเราเองเนี่ย โกโซเชียล เนี่ยนะครับเราพัฒนาตรงนี้ ได้ความเร็วสูงสุดนะณเวลานี้นะครับก็คืออย่างปกติทั่วไปเนี่ยก็จะ delay ประมาณ 48 วินาที หรือร่วมๆนาทีในการชมกีฬา ฉะนั้นเนี่ยต้องบอกนะครับว่ามันอาจจะไม่สนุกนะครับ แต่เวลานี้นะครับของเราเนี่ยมันพัฒนามาได้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 1 วินาที ถือว่าณเวลานี้นะครับอันนี้คือจุดแข็งของเรานะครับก็คือเราพัฒนาความเร็วสูงสุดได้ประมาณ 1 วิเนี่ยนะครับก็เร็วที่สุดในโลกแล้วเวลานี้นะครับ เราเลยเอาเรื่องราวของตรงนี้นะครับที่สิ่งที่เราพัฒนานี่เอามาใช้กับกีฬามวยเป็นกีฬาเริ่มต้นก่อน และจากนี้ไปก็จะเป็นกีฬาไทยๆนะครับ เป็นกีฬามวยไทยบั้งไฟไก่ชนวัวชน อะไรพวกนี้เป็นกีฬาไทยๆในเรื่องของสื่อสารในเรื่องของวัฒนธรรมไทยด้วยนะครับ เพื่อจะได้นำ วัฒนธรรมไทยกีฬาไทยนี้สู่สายตาคนทั้งโลกนะครับโครงการที่เราทำเนี้ยนะครับเป็นคอนเทนต์ใหม่ๆ เช่นโครงการ Idol Hero เนี่ยนะครับ Idol Hero เกิดขึ้นจากคำว่าฮีโร่เนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นจากมวยอย่างเดียว มันเกิดจริงๆแล้วคำว่าฮีโร่เนี่ยมันเกิดขึ้นทุกสาขาอาชีพ ก็สามารถที่จะมาเป็นฮีโร่ได้นะครับ โดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดเราเห็นใครที่เป็นไอดอลของเราแล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือ มันคือไอดอลของเรา ฉะนั้นเนี่ยฮีโร่เนี่ยของเราเนี่ยมันจะเกิดขึ้นทุกสาขาอาชีพ โดยที่ยังไม่มีใครทำยังไม่มีใครที่จะดึงคนที่มีความสามารถมีความรู้ความสามารถอย่างแท้จริงเนี่ยเขาไม่มีเวทีที่จะได้มาแสดงความสามารถ ฉะนั้นเนี่ย โกโซเชียล จะเป็นช่องทางหนึ่งแล้วก็เป็นช่องทางหลักให้เขาได้มามีโอกาสได้มาแสดงความสามารถอย่างเต็มที่ครับ นี่คือโปรเจกต์ของ Idol Hero ฉะนั้นเนี่ยให้ติดตามเลยครับว่า Idol Hero ไม่ได้มีแค่โปรเจกต์เดียว Idol Hero คือเป็น message ที่ จะนำพาในเรื่องของ คนเก่งๆ เข้ามาในโครงการของ Idol Hero นี่ครับ วันนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตแรกของน้องสไปซ์ในรอบตั้งแต่เกิดสถานการณ์โควิดมานะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็เราก็มีโอกาสได้ให้น้องมาร่วมกับงานในวันนี้นะครับ ผมอยากขอบคุณนะครับ ด้วยแนวคิดแล้วก็ความมุ่งมั่นแล้วก็ความตั้งใจนะครับ ผมอยากจะแนะนำให้รู้จักกับทีมงานน้องๆผมนะครับที่ อยู่กับเรามาแล้วก็ช่วยเหลือเรามาแล้วก็พัฒนามาจนถึงเราถึงวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อวีนะครับครับเป็นคนพัฒนาแพลตฟอร์ม โกโซเชียล นะครับแล้วก็ Go Metaverse นะครับที่เป็นแพลตฟอร์มเกี่ยวกับ ระบบบล็อกเชนนะครับของพี่ชายตอนนี้นะครับ ครับผมยังไงก็ ฝาก สนับสนุนด้วยนะครับ คือเราพยายามทำให้มันเป็นวงจรระบบนิเวศนะครับ คืออยากให้เป็นแพลตฟอร์มที่สามารถเกื้อหนุนกันได้นะครับ เป็นวงจรระบบนิเวศนะครับ ก็คือสามารถ ทั้งใช้นะครับ แล้วก็สามารถเอามากลับมา reuse ได้ใหม่ครับผม
สวัสดีครับ ชื่อนิกนะครับผมก็เป็นทีมงานในดูในเรื่องของพัฒนา แล้วก็ ในเรื่องของโกโซเชียลแล้วก็ในเรื่องของ ตัวส่วนลดเปอร์เซ็นต์นะครับครับผม ก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับก็ <laughs> ครับผมขอบคุณครับ